สวัสดีครับ พบกับผม เอ็มประพลคโม Product Specialist ของบริษัท ฟอร์ด เตชะอัมพร ราชบุรีสาขาบางแพครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับหลาย ๆ ท่านเลยก็อาจจะได้รับชมการเผยโฉมนะครับของ Ranger Raptor กันไปแล้วนะครับ หรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมหรือว่าชมไปแล้วอาจจะฟังไม่ทันหรือดูคลิปวิดีโอไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือว่า IG นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่ รับชมกันไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันอีกสักหนึ่งรอบครับ
There's only ever two you meet. One who keeps things nice and neat. Silence is their quiet treat. And under every rug they sweep, steering clear of conflict's heat. Then there is a different beast, marching to a savage beat, takes the sour with the sweet, never takes the path of least. Company that few can keep, followers left in dusty heaps. Wide awake among the sheep, unafraid to bare their teeth. They take the old way and break it, beat it. These ones leave the rules in pieces. The next generation Ford Ranger Raptor. Coming soon.
และนั่นก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเผยโฉม New Ford Ranger Raptor นะครับ แล้วเรามาดูกันในแต่ละส่วนกันเลยครับ เริ่มจากนะครับ ภายนอกครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า Next Gen Raptor เนี่ยครับมันมีข้อแตกต่างจาก Raptor X เดิมอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มจากภายนอกกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าดีไซน์แบบใหม่นะครับสไตล์ F150 นะครับที่มีไฟแบบรูปตัว C นะครับมีไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับสีเข้มเลยพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นรูปตัว C เป็นแบบ LED นั่นเองครับ รวมถึงกระจังหน้านะครับ FORD นะครับ เป็นแบบขนาดใหญ่เพิ่มความดุดันให้กับเจ้า Ford Raptor โฉมใหม่นี้นะครับ พร้อมแผงกันกระแทกนะครับ แบบ super alloy เลยนะครับ บอกได้เลยว่าหนายิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับ พร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ แล้วก็ มีชุดลากจูงด้านหน้านะครับ มาให้ถึง 2 จุดเลยทีเดียวครับ ต่อไปถัดไปด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ มีคิ้วซุ้มล้อนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นสีเทาเข้มนะครับ พร้อมช่องระบายอากาศดีไซน์แบบใหม่สีเทาเข้มนะครับ กระจกมองข้างนะครับ พร้อมมือจับประตูนะครับ เป็นแบบเดียวกับตัวรถนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับโลโก้ Ford นะ อยู่ด้านข้างนะครับ ตรงบริเวณที่ ฝาครอบดุมล้อนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นบันไดข้างนะครับ เป็นอลูมิเนียม แบบว่าพ่นผิวนะครับ กันลื่นให้อีกด้วยนะครับ ต่อมาด้านท้ายครับ ด้านท้ายนะครับเป็นไฟแบบ LED นะครับ ดีไซน์แบบใหม่เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ มือเปิดฝากระบะท้ายเนี่ยยังมาพร้อมกับทางด้านไฟเบรกดวงที่ 3 อีกด้วยนะครับ และด้านท้าย เท่านั้นยังไม่พอด้านท้ายเรายังมี ชุดจุดลากจูงมาให้ด้วยนั่นเองครับ ต่อไปนะครับมาพูดถึงอุปกรณ์ภายในกันบ้างดีกว่าครับ ด้านในนะครับบอกได้เลยสิ่งแรกครับพวงมาลัยนะครับ เป็นการเดินด้ายสีแดงครับ พร้อมกับจุด center marker นะครับ และถัดไปนะครับ มีหน้าจอแสดงผลนะครับ 12 นิ้วนะครับ ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับ แบบไร้สายเลยทีเดียว และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังเป็น SYNC ใหม่นะครับ Sync 4A นั่นเอง และทางด้านหน้าจอแสดงผลนะครับ การขับขี่นะครับเป็น 12.4 นิ้วนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามโหมดการขับขี่ได้อีกด้วยนะครับ และพวงมาลัยของเรานะครับ ยังมี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ ให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้บนพวงมาลัยเลย แบบว่าปรับกันได้ง่ายๆ ขับขี่สนุกสนานเลยทีเดียว สามารถ ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ เบาะนะครับก็เป็นการดีไซน์แบบใหม่นะครับ เดินด้ายด้วยสีส้มแดงนะครับ เป็น Code Orange นั่นเองครับ สวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับสำหรับเจ้า Next Gen Raptor คันนี้นะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็ เทคโนโลยีนะครับที่มาพร้อมกับ Next Gen Raptor นะครับ เทคโนโลยีก็ ต้องบอกได้เลยนะครับว่ามีกล้อง 360 องศานะครับ กล้องรอบคันเลยและที่สำคัญนะครับ หน้าจอ 12 นิ้วของเรานะครับ สามารถปรับโหมดกล้องนะครับ ให้เหมาะกับโหมดออฟโรดได้อีกด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าขับขี่ไปนี่เราสามารถมองล้อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะล้อซ้ายล้อขวาลงหลุมตรงไหนนะครับ ก็สามารถเห็นภาพบนหน้าจอ 12 นิ้วของเราเลยนะครับ บอกได้เลยว่ากล้องมีความละเอียดสูงนะครับ เป็นกล้องรอบคันเลยทีเดียว และ สิ่งอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกสบายก็ไม่ว่าจะเป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับ เวอร์ชั่นนี้มีให้แน่นอนนะครับ แท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับ รวมไปถึง After Switch นะครับ และก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ โปรแกรม Ford Pass นะครับ ที่มีมาให้ในหน้าจอ 12 นิ้วนั่นเองครับ ถัดไปนะครับ เราจะมาพูดถึง ศักยภาพนะครับของช่วงล่างกันบ้างดีกว่านะครับ มีช่วงล่างแล้วก็ต้องพูดถึงโหมดการขับขี่ต่างๆ อีกด้วยนะครับ แต่ขอพูดถึงช่วงล่างก่อนนะครับ ช่วงล่างนะครับ Next Gen Raptor คันนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับโช้ค Fox นะครับ ที่มีขนาด 2.5 นิ้ว เป็นระบบ Internal Bypass นั่นเองครับ โดยการนำเทคโนโลยี Light Valve นะครับ ที่เข้ามาช่วยในระบบ Internal Bypass นี้นะครับ บอกได้เลยว่าสามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพพื้นถนนนะครับ รองรับการกระแทกในการขับขี่ 500 ครั้งต่อนาทีนะครับ บอกได้เลยว่า นุ่มนวลและก็เหมาะกับการขับขี่ออฟโรดมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่มีเพิ่มมาให้นะครับ ก็เป็นระบบ diff lock เฟืองท้ายแบบไฟฟ้านะครับ ปกติจะมีแค่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ และต่อไปนะครับจะมาพูดถึงโหมดการขับขี่นะครับ ที่มีมาให้นะครับ จากปกติเป็น 6 โหมดนะครับ ให้เป็น 7 โหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดขับขี่ที่1นะครับ โหมดปกติที่ 2 โหมดสปอร์ตที่ 3 โหมดการลื่นไถลนะครับ โหมดที่ 4 ก็โหมดโคลนโหมดที่ 5 โหมดทรายนะครับ โหมดที่ 6 บาฮาและโหมดที่ 7 โหมดปีนหินนั่นเองครับ มีให้ถึง 7 โหมดกันเลยทีเดียวครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมาพร้อมกับโหมดที่ช่วยในการควบคุมพวงมาลัยอีกด้วยนะครับ มีทั้งโหมดปกตินะครับ โหมดสปอร์ตนะครับ และก็โหมดบาฮานะครับ ให้ คุณผู้ชมหรือว่าผู้ขับขี่เนี่ยได้เลือกกันตามใจชอบเลยทีเดียวครับ และต่อไปนะครับ ยังมีโหมดควบคุมท่อไอเสียอีกด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกได้ถึง 4 โหมดเลยนะครับ โหมดควบคุมท่อไอเสียไม่ว่าจะเป็นโหมดแบบว่าเลือกเสียงเงียบนะครับ เสียงปกติ หรือว่าจะเป็นเสียงแบบสปอร์ตนะครับ หรือว่าจะแบบเสียงเร้าๆเลยในโหมดบาฮานะครับ ขับขี่แบบสนุกแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยนะครับ ขอบ 17 นิ้วนะครับ พร้อมกับยาง BF Goodrich นะครับ KO2 นะครับ ระบบเบรกนะครับ ก็ ยังคงคอนเซปต์นะครับ มีดิสเบรกนะครับ ทั้งหมด 4 ล้อเลยนะครับ พร้อมครีบระบายความร้อนนะครับ ต่อไปนะครับ พูดถึงสิ่งสุดท้ายเลยก็คือเครื่องยนต์นะครับ ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ระบบเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนะครับ บอกได้เลยว่าเปิดฝากระโปรงมานี่ต้องว้าวแน่ๆครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับ 3,000 นั่นเองครับ มาพร้อมกับแรงม้านะครับ 397 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 583 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเทอร์โบคู่นั่นเองครับ ยังคงคอนเซปต์นะครับ เทอร์โบคู่ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเลยนะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับ Next Gen Raptor นั่นเองครับ ที่มีอะไรใหม่ๆ หรือว่าแตกต่างจากเดิมตรงไหนนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ท่านไหนนะครับ มีข้อซักถามหรือว่ามีคำถามตรงไหนนะครับ สนใจจะถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผม ก็ยินดีที่จะตอบทุกคำถามเลย หรือว่ามีข่าวสารหรืออัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับ ใน Next Gen Raptor นี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตกันให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ก็อย่าลืมครับติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเอ็มประพลคำโมนะครับ Product Specialist ของบริษัท Ford เตชอัมพรราชบุรีสาขาบางแพก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
The next generation Ford Ranger Raptor.